โอเคนะครับ เรามาต่อกัน เราจะมาสร้าง widget text กันก่อนนะครับแล้วก็คือแสดงข้อมูลเป็นประเภทตัวหนังสือนะครับ ตัวอักษรก็อ่ะผมคลิก add pane ตรงนี้นะครับเนาะแล้วทุกคนเลือกบวกตรงนี้เสร็จปุ๊บ select type นะครับ ก็คือเลือก type ให้เลือกเป็น text นะเสร็จปุ๊บตรง text เนี่ยมันจะมีอะไรขึ้นไม่รู้เยอะแยะเลย เดี๋ยวมาดูกันทีละส่วน title คืออะไร title มันคือตรงนี้นะครับทุกคน เนี่ยเวลาเราแสดงผลเนี่ยมันจะได้หน้าตาแบบนี้มา title เนี่ยมันคือส่วนที่แสดงตรงนี้นะ value ก็คือข้อมูลที่เราเอามาแสดงผลก็คือตัวเลขตรงนี้นะส่วน unit ก็คือหน่วยของตัวข้อมูลตรงนี้เราอยากจะให้แสดงผลเป็นอะไรนะก็เดี๋ยวเรา test ผมตอนแรกเป็น humidity ก่อนละกันนะครับเนาะ humidity เนาะ value วิธีการสร้าง value ทำไง ทุกคนคลิกบวกตรงนี้ครับเนี่ยปุ๊บมันจะขึ้นแถบมาเนาะอย่างแรกมันจะให้เราเลือกก่อนว่า data source ที่ต้องการเอามาแสดงผลคือ data source อะไร ซึ่งปัจจุบันเรามี data source เดียวถูกปะก็คือ device 2 ก็เลือก device 2 เสร็จปุ๊บ ข้อมูลที่เราต้องการเอามาแสดงผลมีอะไรบ้าง นี่มี feed มี status มี shadow ซึ่งข้อมูลที่เราต้องการเอามาแสดงผลเนี่ยคือ shadow เพราะว่า humidity มันอยู่ใน shadow ทุกคนจำได้ใช่ไหม ก็เลือก shadow มานะ ถัดมาคือนี่เราต้องการแสดงผลอะไร humidity ก็เลือก humidity เสร็จแค่นี้เลย ยากไหม ไม่ยากนะครับเนาะ ก็แค่กดบวกกดเลือกเลือกเลือกไปเรื่อยๆแทบไม่ต้องเขียนโค้ดเลยเลยเนาะ unit หน่วยของมันคือ %h นะครับเนาะ ถ้าเสร็จแล้วก็ save เป็นไง เรียบร้อย humidity 75 นะครับเนาะอ่ะทุกคนลองสร้างอุณหภูมิกับความอุณหภูมิกับแสงดูนะครับ ผมจะไปอย่างรวดเร็วนะตรงนี้ โอเค เรียบร้อย ตรงนี้ก็ผมได้ widget ของ Text มาละ ต่อมาเดี๋ยวผมจะสอนสร้าง widget ที่เป็นเกจละกัน เกจก็คือเป็นตัวที่เป็นแบบเกจนะครับเนาะ ก็อธิบายไม่ถูกมันเกจก็คือตัวนี้นี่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 ทุกคนเลือกเป็นเกจเนาะ ก็เนี่ยหน้าตาของเกจจะได้ประมาณนี้นี่ตัวนี้ เดี๋ยวเราลองทำเกจของอุณหภูมิความชื้นแสงกันนะ เอาตัวความชื้นก่อนละกันนะ ก็ title เหมือนเดิมเลย title มันจะคือตัวนี้ครับทุกคน title ก็คือนี่ข้างบนนี้ value ก็คือข้อมูลที่เราต้องการแสดงผล unit ก็คือหน่วยจะแสดงผลตรงนี้ minimum maximum ก็คือค่าน้อยสุดต่ำสุดของเกจเนาะ เดี๋ยว range สีตรงนี้มันจะปรับตามค่าน้อยสุดต่ำสุดนะครับอ่ะ title humidity เนาะ value ก็เลือกเป็น shadow แล้วก็ humidity เนี่ยเหมือนเดิมเลย ถ้าทุกคนเข้าใจ pattern ของ text ปุ๊บอะทุกๆ data source ที่เป็น data ไม่ใช่ดิ ทุกๆ widget ที่เป็นไอ้ widget data display เนี่ยมันจะลักษณะคล้ายกันหมดเลยนะ ที่เหลือทุกคนแค่ไปศึกษา title unit อะไรพวกเนี้ยของแต่ละตัวว่ามันถูกต้องไหมนะครับเนาะเนี่ยที่เหลือก็เหมือนเดิมเลย minimum maximum ก็ 0 100 นี่แหละนะครับเนาะอ่ะเรียบร้อยละได้ละ humidity ต่อมาก็เดี๋ยวลองทำตัวอุณหภูมิกับค่าแสงดูนะครับเนาะก็บวกขึ้นมาใหม่นะครับเนาะ เกต อันนี้ผมจะไปเร็วเลยแล้วกันนะครับเนาะทุกคนลองทำด้วยตัวเองนะ unit องศา C นะครับเนาะ ค่าต่ำสุด 0 องศามันคือ 32 ฟาเรนไฮต์นะครับ 50 องศาก็คือน่าจะ 122เรียบร้อย เสร็จปุ๊บอีกตัวหนึ่งก็คือเป็นอ๋อผมสร้างมาละ ตัวนี้แสง แสงก็ light นะครับเนาะ value ปุ๊บ แสง unit lux นะครับเนาะ0ถึง 1000แล้วกัน ประมาณนี้นะครับเนาะ ตอนนี้ทุกคนน่าจะได้ 3 ก้อนมาแบบนี้ละทีนี้ทุกคนจะเห็นปัญหาอย่างหนึ่งคือนี่ไอ้ทศนิยมของ temperature มันเยอะเหลือเกินเนี่ย 78.8 อะไรไม่รู้ เราจะทำยังไงให้มันจำกัดทศนิยมได้ไหม วิธีการคือแบบนี้ครับเนาะไอตัวฝั่งของ value data source เนี่ยจริงๆ ภาษามันคือภาษา JavaScript เวลาเราเขียนเนี่ย ดังนั้นคำสั่งที่เราจะเอามาใช้ก็คือคำสั่งของ JavaScript นั่นแหละ คำสั่งที่ทำให้เรา fix จุดทศนิยมบน JavaScript คือคำสั่งจุด to fix เนาะแล้วก็ตามด้วยจำนวนทศนิยมที่เราต้องการ อันนี้ผมให้เลือกสัก 2 ตำแหน่งแล้วกันนะ save นี่ได้ละ ตัวข้างล่างนี้ก็เหมือนกันอ่ะผมทำด้วยจุด to fix นะครับเนาะ แล้วก็ 2 ตำแหน่ง save เรียบร้อยนะครับเนาะ ประมาณนี้นะครับสำหรับการ fix ตำแหน่งทศนิยมนะก็ EP นี้ประมาณนี้ก่อนนะครับเนาะ